TamJai PSN สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มีสารท้าจากเด็กกระโปงข้างไข่นะครับ ท้าผมตกปลาเนาะเดี๋ยวเราจะมาตกปลาแข่งกันนะครับสอคำแซมนะครับ เป็นเพื่อนผมสมัยเรียนมัธยมเนาะ
Okay.
ผมจะใช้เป็นสปิ๋ว แซมจะใช้เป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับเหยื่อไส้เดือนนะครับ เราจะมีเวลาครึ่งชั่วโมงเนาะถ้าใคร แพ้นะครับ นี่เรามีบทลงโทษของเรานะครับ ก็คือ แป้งนะครับ นี่ ถ้าใครแพ้เราจะเคาะแป้งนะครับ เราจะเคาะโอ้โอ้ยเอาเปิดดีกว่าโอ้โห นะครับ แป้งทานหน้าให้หน้าขาวเลยนะครับ นี่เป็นท่านแข้งด้วยนี่
มาพร้อมแล้ว
มาพร้อมแล้วอ่ะ ไปเลยครับ อ่าปลาตะเพียนที่นี่เยอะนะครับปลาตะเพียนนับหนึ่งแต้มนะครับปลานิลก็เยอะแต่แต่ว่าไม่ไม่ค่อยทันตะเพียนอยู่แล้วนะครับปลานิลให้สองแต้มเนาะแต่บ่อยมาฟังแม่ ปลาตะเพียนแต้มหนึ่งปลานิลสองแต้มเด้ ส่วนปลาดุกเอาสิบแต้มไปเลยนะครับปลาดุกเอาสิบไปเลยนะครับ มาดูจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวอุปกรณ์ หนึ่งสองเอาเริ่มเลย เฮ้ย
ไตออกหมดเลย
เราจะลุ้นเอาเป็นปลาใหญ่นะครับ เราเลยใส่ไส้เดือนใหญ่ๆ สองแต้มโอเค ปลาหมอครับปลาอื่นที่ไม่ใช่ปลา ตะเพียนนะครับสองแต้มนี่สองแต้มแล้วปลาหมอเลย ดูจะปลาหน่อย จะได้เนี่ยแต้ม ปลาสามร้อยเลยเนี่ย ปลาทอด โอ้หลุด
หนึ่งแต้มครับผมตามมาติดๆครับ เอามีไหม
สามหนึ่งแล้วอันนี้ตะเพียนนะครับหนึ่งแต้ม อีแซมมันยังไม่รู้ว่า ปลาอยู่นู่น ไปดูผมนะดู เฮ้ยปลายังไง ปลาหมอสองแต้ม อันนี้สองแต้มครับ ปลาหมออีกแล้ว ห้าหนึ่ง ปลาหมออีกแล้วนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะเด้อจาน เออไปดูสิบแต้มมาเอาไปดูตัวเดียวชนะแล้ว สงสารเด็กเขาต้องบอกว่าปลาอยู่ตรงไหนครับ ที่ชิดกระซังไหม เพราะว่าเพื่อนไหนอาหารอยู่ไหนมันมันไปกินอาหารน้ำปลาดุก อ้าหลุด <laughs> บนนับแล้วต้องเอามาโชว์กล้องดิ นับตั้งแต่ห้อยกระบอกขึ้นฟังเนาะ ไปแต่เพียน เจ็ดสอง เจ็ดสองแต้มอ่ะ ปลาหมออีกแล้ว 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 หมอมันอยู่ กอหญ้าฝั่งนู้นครับ ไปยัง โอ้สาม เก้าสามเก้าสาม โอ้ยไปอันนี้สองแต้มสิบเอ็ดครับโอ้สิบเอ็ดสามปนินครับปนินปนินกินอยู่หน้าดินเลย สามสองหนึ่งคู่หมดเวลาแล้วครับ
ไงเพราะว่า
กดคนแพ้ ต้องดูแลตัวเองให้ไว้ คุณผู้ชม ดูก็รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ
ผมบอกให้ก่อนครับผม ถ้ามีเวลาอีกสักสิบนาทีไม่แน่ผมอาจจะชนะ
สิบนาที ชนะเหรอมึงตกกูว่าตกเราสิบนาทีกูตกแล้วมึงดู มา ครับแป้งนะครับ มีว่าแป้ง เอาผิดทาง บ้าเปล่าเนี่ย ครับ มา เอาหนาลงมาใส่เอาดีกว่า เอามึงเสียดอยยังโอ้ เฮ้ยแบบนี้มันจะสีหนาคือพยายามมีเลย
<laughs>
ครับคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะตกปลาต่อหาปลายากนะครับเพราะว่าอันนี้มีแต่ปลาตัวเล็กนะครับเราจะไปลงหน้าดินเลยหาปลาดุกปลานิลนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยู่แค่นี้แหละเพื่อนมาหามาเล่นด้วยนะครับพาเมียมาเข้าเวรอยู่เวรโรงเรียนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดเอ้ยสวยไหม บ๊ายบาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่